คลิปนี้ก็จะเป็น ID สมัครใหม่เซิร์ฟดาร์กโกโก้ตอนที่ 2 กันนะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มาผมก็อัปเดต ID เซิร์ฟดาร์กโกโก้หน่อยตอนนี้ก็เล่นมาได้ประมาณ 1 วันนิดๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ID level 33 แล้วนะครับ ซึ่งพวกเทคนิคการเล่นเอาจริงๆแล้วผมเคยทำไว้มันใช้เทคนิคเดิมเลย สามารถย้อนดูได้ละกัน เราจะไม่พูดซ้ำละกัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวเซิร์ฟดาร์กโกโก้ในความรู้สึกของผมด้วย เอาอย่างแรกก่อนเลยที่อยากพูดก็คือ arena นะครับ เซิร์ฟนี้คือน่ากลัวมากนะครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเพราะด้วยว่าเกมปรับใหม่ rank เลยขึ้นง่ายขึ้นหรือเปล่า คือหลังจากเปิดเซิร์ฟได้ไม่ถึงวันอ่ะผมจำได้เลยนะครับ วันที่ 19 เวลาประมาณบ่าย2บ่าย3มั้ง มีคนขึ้น master แล้วเร็วมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีวานอยู่ 1 คนก็คืออันดับ 1 อันดับ1ดาร์กโกโก้เขา4ดาวนะครับ ไอที่เขาปิดไว้อ่ะของจริงนะครับ พลังโดดอยู่คนเดียวเลย นอกนั้นก็พลังประมาณหลักแสนบวกลบ แต่ที่1เนี่ย โดดไป400,000เลยนะครับ คนชื่อแบมเนี่ยก็คืออันนี้คือวานของเซิร์ฟนี้นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ทั่วๆไปนะครับแล้วผมพาดูทีม Arena ID นี้ก่อน ID นี้ตอนนี้ก็จะเล่นเป็นทีมนี้นะครับ ไม่ได้อยากเล่นทีมนี้มากหรอก แต่ดวงมันมาได้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นทีมตีไวนะครับ ผมจำได้ผมเคยพูดว่าจะไม่เล่นทีมตีไวนะ ID นี้ แต่ดวงอ่ะมันส่งมาให้ผมเล่นทีมตีไวจริงๆ คือมันออกมาร์แลนด์กับบาวมา แล้วมันออกสมบัติตีไวมา ผมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรก็ตีไวนั่นแหละ <laughs> นะครับ ตอนนี้คุกกี้ผมก็เลเวลประมาณ 36 37 นะครับ ของผมนะผมเล่นเป็นแบบเฉลี่ยอัพเลเวลใกล้ๆกันนะครับ คือบางคนเนี่ยก็เน้นแบบอัพโดดไปเลยตัวเดียวก็มีนะ อย่างมีคนหนึ่งที่มาตีผมเนี่ยของคุณวูวูเนี่ยเขาอัพบาว 40 โดดไปเลยนะครับ เซิร์ฟนี้เนี่ยบาวโหดมากเพราะว่าไม่มีตัวแก้ทางนะครับ เพราะว่าปกติบาวเนี่ยตัวแก้ทางคือสมุนไพรกับสมบัติกิลซึ่งเซิร์ฟใหม่ไม่มีใครทำหรอกครับ 2 ชิ้นนั้น สมุนไพรนี่ยากเลย ยิ่งไม่มีใครทำเพราะว่าเขาจะไปทำพวกตัวใหม่ๆก่อน ฉะนั้นผมจะบอกเลยว่าบาวเซิร์ฟเนี้ย meta มากนะครับบาวเอแคก็โอเคเอแคดี แต่ผมมองว่าเซิร์ฟเนี้ยบาวคือ number one เพราะว่ามัน damage ชุดเดียวอ่ะ มันเกือบจะแตกหมดเลย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ เจอบาวด้วยกัน คนนี้มีตำราเนี่ยผมยังไม่มีตำราเลย คือ ID นี้อัปเดตอีกนิดนึง คือผมยังสุ่มไม่ได้ตำราเลย ดวงซวยเช็ดมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูความโหดของบาวในเซิร์ฟนี้นะครับเนี่ย บาวออก skill และซากุระไป dark แล้วก็มาร์แลนต่อ ผมก็เลยมาร์แลนกับบาวดี เพราะว่าไม่โดน debuff ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมระเบิดปุ๊บอีกทีมเขาแตกหมดเลยอะครับ คือมันไม่มีตัวล้าง debuff ลูกศรบาวไง damage มันเลยแรงมากนะครับ เซิร์ฟนี้แนะนำบาวโกงที่สุดนะครับ ถ้าไม่นับพวก Legendary กับ Ancient นะ ถ้าตัว Epic เนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยบาวโกงสุดใน arena นะครับ เนี่ยก็จะชิวๆมากเมื่อกี้เห็นไหมแป๊บเดียวจบนะครับนี่ขนาดผมตีผมไม่มีตำรานะแล้วเขามีตำราฉะนั้นเซิร์ฟเนี้ยบาร์ OP อ่ะผม test อีกตาหนึ่งให้ดูอันนี้ผมจะเวลเยอะกว่านะแต่ผมอยากให้ดูความเร็วว่าบาวเนี่ยมันโกงมากจริงๆในเซิร์ฟนี้นะครับ ปึ๊บทับทีมซึ่งเซตนี้ผมกังวลนิดนึงคืออนาคตในการลงด่านกลัวจะมีปัญหาเพราะว่ามาร์แลนด์ลงด่านไม่ค่อยดีแล้วผมว่าเดี๋ยวผมต้องติดด่านแน่เลย แล้วก็ซากุระเนี่ยจริงๆผมก็อาจอยากเปลี่ยนเป็นพวกปุยฝ้ายมันเอาไว้ใช้ตีมังกรด้วยปุยฝ้ายเอแคอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้แต่คิดว่าซากุระก็ดีอยู่แล้วนะครับก็เลยใช้ซากุระไปก่อนปุยฝ้ายเอแคเนี่ยเอาแน่นะครับแต่หาตำราก่อน <laughs> แล้วก็พูดถึงตะลุยด่านนิดนึง ตะลุยด่านตอนนี้ก็ ลุยถึง episode 7นะครับเกือบจะจบ7แล้วนะครับพอดีมันมีด่านนี้ได้2ดาวผมก็เลยหยุดก่อนละกันเดี๋ยวแวะไปลงความมืดอะไรพวกนั้นก่อนนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องแพ็คที่เติมแล้วกัน ID นี้เติมแพ็คไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า ID นี้ตั้งไว้ว่าจะเติมเฉลี่ยเดือนละ500บาทแต่เดือนแรกฉลองเซิร์ฟเวอร์เปิดผมเติม 1,000 นะครับตอนนี้เนี่ยผมไปเติมกับร้าน Cookie Land มาเนี่ยผม นึกแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อผมเติมไป2รอบรอบแรกผมเติมไป608บาทแล้วก็รอบ2เติมไป189นะครับ นอกนั้นแพ็คที่เหลือก็ยังอยู่ครบนะครับ ซึ่งแพ็คที่เติมเนี่ยผมขึ้นแชทให้ดูแล้วว่าผมเติมแพ็คอะไรไปบ้าง Kingdom Pass ของเดี๋ยวผม Kingdom Pass ผมจะรอเติมของใหม่นะครับที่จะเข้าคืนวันที่อัดคลิปนี้นะครับก็จะบวกไปอีกก็จะรวมๆถ้ารวม Kingdom Pass ก็ตกประมาณ900กว่าบาทก็เหลือโควต้าประมาณ เกือบ100นะครับ100บาทบวกลบนะครับ ก็ยังไม่รู้อ่ะในนี้มันไม่มีแพ็ค100นึงเลย <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนเผื่อช่วงนี้เกมอาจจะเอาแพ็คแบบแพ็คประหยัดมาขายอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เห็นไหมก็ยังไม่ได้กดนะครับก็เดือนแรกก็ใช้โควต้าเกือบครบแล้วนะครับ คือผมอาจจะเน้นเติมพวกแพ็คที่มันสุ่มได้คุกกี้ epic เพราะว่าผมต้องการคุกกี้ epic หนักมากนะครับ เนี่ย สมบัติเนี่ยมันออกตีไวให้ผมเลเวล2เลยนะเหมือนมันอยากให้ผมเล่นตีไวเนี่ย ไอ้นี้ยังไม่ได้สักทีผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผมทำโปรเจกต์ ID ใหม่ไอ้นี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ID นั้นก็ได้ยาก ID นี้ก็ได้ยากเหลือเกิน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวก landmark ที่ผมทยอยสร้างนะ landmark ที่ใช้เพชรตอนนี้ผมเก็บเพชรไปสร้าง landmark ลดเสียหายอยู่นะครับจำได้ว่ามันใช้เยอะนะครับจะไม่ได้เช็คว่าเท่าไหร่เดี๋ยวมันมี landmark ของดาร์กโกโก้ที่มันใช้เพชรอีกอันนั้นน่าจะ 8,000 ตอนนี้ผมก็จะเริ่มเก็บเพชรแล้วนะครับ เพราะว่า landmark ก็ดีคุกกี้ก็ดีแหละแต่เอา landmark ก่อนก็ได้หินปุยฝ้ายเนี่ยผมพยายามหาแลกจากร้านอะไรน่าเอาไม่เลยผมเอาไปสุ่มสมบัติหมดเลยเพื่อหาตำรานะครับก็ยังไม่ได้นะครับถ้าผมไม่เอาไปสุ่มตำราเนี่ยเอแคปุยฝ้ายเนี่ยตอนนี้ผมได้แล้ว แต่คือพอผมไปสุ่มหาตำราซึ่งมันไม่ได้2ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้นี่คือดวงซวยมากก็ไปเรื่อยๆแล้วกันชิวๆนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันจะมามันก็มานะครับ ชิวๆชิวๆนะครับชิวๆชิวๆ ผมก็เข้ากิวแล้วนะกิวใครก็ไม่รู้แล้วก็ตอนนี้ปราสาทเลเวล6แล้ว ช่วงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเร็วมากเพราะว่างานผมยุ่งนิดนึงเดี๋ยวคิดว่าหลังจากนี้สัก 2-3 วันเนี่ยน่าจะเริ่มว่างมากขึ้นน่าจะเคลียร์ได้แบบว่า เร็วกว่านี้แล้วนะครับ เนี่ยรถไฟเปิดได้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็ น่าจะหมดละมั้ง ID เนี้ยนะครับ ID นี้มีแผนจะอะไรยังไงต่อบ้าง ผมคิดว่า บาวชูก้าดาร์โกโก้ทับทิม3ตัวนี้ผมจะดันเวลสุดแต่ซากุระกับมาแลผมจะยังกักกักไว้ก่อนเพราะว่ามีแววว่าจะได้ใช้ปุยฝ้ายหรือเอแคมาแทน1ใน2ตัวนี้นี่แหละก็เลยยังไม่แน่ใจ คือมาแลน arena ดีนะครับซากุระลงดาดดี แต่คือ ID นี้ผมเน้น arena ไงก็ใจผมอะเทไปทางมาแลนเพราะว่าทีมตีไวเซิร์ฟนี้โหดมากเพราะว่าตัวแก้ทางไม่มีนะครับคนยังไม่ค่อยเล่นฉลามกันฉะนั้นมาร์แลนฉิวผมบอกเลยว่ากินนิ่มนะครับเพราะว่าทีมมาร์แลนมันแพ้ฉลามไผ่ฟักทองไงซึ่งฉลามคนยังไม่ค่อยเล่นกันรวมถึงว่าบาร์วันแพ้สมุนไพร สมุนไพรไม่มีนะครับดาร์กนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยโอ้โหพาเฟ่สมุนไพรไม่มีคนเล่นเลยชิว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ID ในเซิร์ฟนี้นะครับแต่ดวงซวยจริงขนาดแบบว่าสุ่มแสงอ่ะ ID นี้ได้แสงมาจากการเติมแพ็คกับ quest มาเนี่ยสุ่มไป65 ครั้งอ่ะยังไม่เคยได้ epic จากไอ้ตู้นี้เลยนะดวงซวยเช็ด นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคุกกี้ทีมมันดีอยู่แล้วเหลือแค่หาตำราถ้าได้ตำราผมว่า สบายแล้วนะครับก็ทยอยตอนนี้ทยอยปลดของเรื่อยๆอยู่ แล้วก็ผมเน้นอัพบ้านคุกกี้ตลอดนะครับเพราะว่าบ้านคุกกี้มันให้ลูกกวาดผมเข้าใจว่าลูกกวาดสำคัญมากฉะนั้นบ้านคุกกี้เนี่ย สำคัญสุดๆนะครับคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะสำหรับ ID นี้ใครเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยเจอประสบการณ์อะไรยังไงก็ แชร์มาได้นะครับแต่เรื่อง arena เนี่ยผมตกใจจริงนะครับไม่ถึงวันแรกขึ้น master แล้วอันนี้คือเข้าวันที่2เนี่ยก็มีขึ้น master กันเยอะแล้วนะครับ ผมจำได้ว่าตอนยังไม่ถึงวันแรกขึ้นประมาณ 5-6 คนเองนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นกันประมาณ 30 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ID นี้ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ